นาฬิกาปลุกดังขึ้น วินาทีแรกที่คุณลืมตา เคยสงสัยไหมครับว่า ภาพเหตุการณ์สุดระทึกเมื่อกี้มันหายไปไหน เรามักเข้าใจผิดว่า การนอนหลับคือการที่สมองได้ปิดสวิตช์พักผ่อนนิ่ง ๆ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ถูกชักปลั๊ก แต่ความจริงแล้ว ช่วงเวลาที่คุณหลับสนิท คือช่วงเวลาที่ทีมงานเบื้องหลังในหัวของคุณกำลังทำงานกันอย่างบ้าคลั่งที่สุด ในตอนนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปดู งานกะดึกของสมองที่เราเรียกว่า ความฝันครับ เราจะไปค้นหาคำตอบกันว่าทำไมสมองต้องลงทุนสร้างโลกเสมือนจริงให้เราดูทุกคืน มันไม่ใช่เรื่องฟุ้งซ่าน แต่มันคือกระบวนการทางวิศวกรรมชีวภาพที่สำคัญที่สุด เพื่อจัดเรียงความทรงจำ บำบัดอารมณ์ และซ้อมรับมือภัยอันตราย เปรียบเหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ชีวิต ที่ถ้าขาดไป ระบบเป็นมนุษย์ของคุณอาจจะรวนจนกู้ไม่กลับ และเพื่อให้กระบวนการซับซ้อนนี้เริ่มต้นขึ้นได้อย่างปลอดภัย สิ่งแรกที่สมองต้องทำไม่ใช่การฉายภาพฝัน แต่คือการตัดขาดคุณออกจากโลกความจริงอย่างสิ้นเชิง หลังจากคุณเคลิ้มหลับไปได้ประมาณ เก้าสิบ นาที ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมองก็เริ่มขึ้น สมองจะสับสวิตช์เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า REM Sleep หรือช่วงหลับฝัน สิ่งมหัศจรรย์คือ ในช่วงนี้ถ้าเอาเครื่องมือไปวัด จะพบว่ากราฟการทำงานของสมองคุณพุ่งสูงปรี๊ด ไฟในหัวเปิดสว่างโร่แทบไม่ต่างจากตอนที่คุณกำลังวิ่งหนีตาย หรือแก้โจทย์เลขยากๆ ตอนตื่นเลย แต่คำถามคือ ถ้าสมองแล่นเร็วขนาดนั้นทำไมเราถึงยังนอนนิ่งอยู่บนเตียง ทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาวิ่ง หรือกระโดดโลดเต้นตามที่สมองกำลังคิด คำตอบอยู่ที่ระบบความปลอดภัยสุดอัจฉริยะที่ธรรมชาติติดตั้งมาให้เราครับ ทันทีที่เข้าสู่โหมดฝัน การสมองจะส่งสารเคมีพิเศษ ลงไปบล็อกไขสันหลัง ตัดสัญญาณสั่งการเคลื่อนไหวทั้งหมดทิ้งทันที พูดง่ายๆ คือ สมองสั่งให้ร่างกายของคุณเป็นอัมพาตชั่วคราว ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับเวลาที่คุณเอารถเข้าศูนย์เพื่อจูนเครื่องยนต์ ช่างจะเหยียบคันเร่งจนมิด เครื่องยนต์คำรามลั่น รอบเครื่องพุ่งสูงปรี๊ด แต่ล้อรถจะถูกล็อกตายอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหนแม้แต่นิดเดียว ร่างกายตอนฝันก็คือรถคันนั้นแหละครับ เครื่องแรงแต่ล้อล็อก ถ้าไม่มีระบบล็อกล้อนี้ ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าในฝันคุณกำลังเตะฟุตบอล คุณก็คงจะถีบคนข้างๆ ตกเตียง หรือถ้าคุณฝันว่ากำลังวิ่งหนีผู้ร้าย คุณอาจจะพุ่งชนกำแพงห้องนอนจนบาดเจ็บ อาการที่เรียกว่าผีอำหรือขยับตัวไม่ได้ตอนตื่นนอน ก็เกิดจากกลไกนี้แหละครับ คือสติของคุณตื่นขึ้นมาก่อนที่สวิตช์อัมพาตจะถูกปลดออกนั่นเอง ดังนั้นการที่คุณนอนนิ่งสนิทไม่ไหวตัว จึงไม่ใช่เครื่องหมายของการพักผ่อนเสมอไป แต่มันคือสัญญาณว่ารอปภของสมองได้ทำการล็อกประตูทางกายภาพทุกบานแน่นหนาแล้ว เพื่อให้ทีมงานข้างในสามารถรื้อค้นข้อมูล และจัดการกับความทรงจำได้อย่างเต็มที่ และเมื่อประตูทุกบานถูกล็อก เครื่องจักรคัดแยกความทรงจำก็พร้อมจะเดินเครื่องแล้วครับ เมื่อร่างกายถูกล็อกจนนิ่งสนิทแล้ว ก็ได้เวลาที่เครื่องจักรคัดแยกความทรงจำจะเริ่มเดินเครื่อง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมความฝันของเรามันถึงดูมั่วซั่วจัง เดี๋ยวก็ฝันถึงเรื่องที่เพิ่งเจอมาเมื่อวาน ตัดภาพไปอีกทีกลายเป็นเพื่อนสมัยประถม หรือสถานที่ที่คุณไม่ได้ไปมาเป็นสิบปีแล้ว มันดูเหมือนผู้กำกับหนังที่ตัดต่อไม่เป็นใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว ความมั่วซั่วนี้แหละ คือหลักฐานชั้นดีว่าสมองกำลังทำงานอย่างหนักในกระบวนการจัดระเบียบความทรงจำ ลองจินตนาการว่าสมองของคุณคือห้องสมุดขนาดใหญ่ ตลอดทั้งวันที่คุณตื่น คุณรับข้อมูลมหาศาล ทั้งเสียง กลิ่น ภาพ และบทสนทนา ข้อมูลพวกนี้จะถูกโยนกองรวมกันไว้ที่เคาน์เตอร์รับฝากของชั่วคราว ที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส ปัญหาคือเคาน์เตอร์นี้มีพื้นที่จำกัด ถ้าไม่เคลียร์ออก พรุ่งนี้คุณจะจำอะไรใหม่ๆ ไม่ได้เลย ดังนั้นช่วง REM Sleep หรือช่วงที่คุณฝัน นี่แหละคือเวลาที่บรรณารักษ์กะดึกจะตื่นขึ้นมาทำงาน เขาจะหยิบความทรงจำแต่ละชิ้นขึ้นมาดู แล้วตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถ้าเป็นข้อมูลขยะ เช่น วันนี้กินข้าวแกงอะไร หรือป้ายทะเบียนรถคันหน้า ลบทิ้ง แต่ถ้าเป็นข้อมูลสำคัญ เช่น skill ใหม่ที่เพิ่งฝึก หรือเรื่องที่กระทบจิตใจ เขาจะส่งมันไปเก็บในชั้นวางถาวรที่เรียกว่า Cortex และความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับ กระบวนการย้ายไฟล์จากความจำระยะสั้นไปสู่ระยะยาว มันไม่ใช่การก๊อปปี้ไฟล์เงียบๆแบบคอมพิวเตอร์ แต่มันคือการฉายซ้ำ replay สมองจะดึงเอาภาพ เหตุการณ์ และอารมณ์เหล่านั้นมาเล่นซ้ำอีกรอบ เพื่อให้เส้นใยประสาทมันเชื่อมต่อกันแน่นแฟ้นขึ้น ไอ้ภาพที่ถูกฉายซ้ำตอนกำลังย้ายไฟล์นี่แหละ คือสิ่งที่คุณเห็นเป็นความฝัน และเหตุผลที่มันดูมั่วซั่ว ก็เพราะสมองกำลังพยายามหาที่อยู่ใหม่ให้ความทรงจำนั้น มันจะลองเอาเรื่องที่เจอเมื่อวานไปเทียบกับเรื่องในอดีต ดูว่าเกี่ยวข้องกันตรงไหน จะวางไว้ชั้นไหนดี ภาพในหัวคุณเลยกระโดดไประหว่างเจ้านายคนปัจจุบัน กับครูฝ่ายปกครองสมัยมัธยม เพราะสำหรับสมองแล้วสองคนนี้อาจจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ ความกลัวเหมือนกันเป๊ะเลย ดังนั้นความฝันที่ดูไร้สาระจริง ๆ แล้วคือกระบวนการที่สมองกำลังถักทอตัวตนของคุณเข้าด้วยกัน เพื่อให้แน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณจะจำอะไร และคุณควรจะลืมอะไร แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหน้าที่ของมันแค่จัดระเบียบข้อมูล แล้วทำไมบางครั้งสมองถึงต้องจำลองสถานการณ์ที่น่ากลัวสุดขีดขึ้นมาด้วย ทำไมเราต้องฝันว่าถูกไล่ล่าหรือตกจากที่สูงทั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในสัญชาตญาณดิบเถื่อน ตั้งแต่สมัยที่เรายังอาศัยอยู่ในถ้ำครับ คุณเคยฝันว่ากำลังตกจากที่สูงไหม หรือฝันว่ากำลังวิ่งหนีเงาดำมืดบางอย่าง แต่ขามันหนักอึ้งจนก้าวไม่ออก ตื่นมาเหงื่อแตก หัวใจเต้นรัว เหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาหมาดๆคำถามคือ ถ้าเป้าหมายของสมองคือการพักผ่อน แล้วทำไมมันต้องสร้างหนังสยองขวัญมาทรมานเราทุกคืนด้วย คำตอบคือ สมองไม่ได้กำลังแกล้งคุณหรอกครับ แต่มันกำลัง train คุณอยู่ นักวิทยาศาสตร์เรียกทฤษฎีนี้ว่า Threat Simulation Theory หรือทฤษฎีจำลองภัยคุกคาม ลองจินตนาการว่าสมองของคุณเป็นนักบินที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับพายุเสมอ ช่วงเวลาที่คุณฝันคือตอนที่สมองเปิดใช้งาน Flight Simulator หรือเครื่องจำลองการบินเสมือนจริง ในโหมดนี้สมองส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมตรรกะและเหตุผลจะถูกปิดการทำงานลง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมในฝันคุณถึงเหาะได้ หรือคุยกับปลาทองได้โดยไม่รู้สึกแปลกใจ แต่ในขณะเดียวกัน สมองส่วนที่ดูแลเรื่องอารมณ์และความกลัว กลับทำงานหนักขึ้นกว่าตอนตื่นเสียอีก สมการคือ เหตุผลต่ำ บวกอารมณ์สูง เท่ากับความฝันที่สมจริงและไร้ขีดจำกัด สมองใช้สภาวะนี้จำลองสถานการณ์เสี่ยงตายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถูกไล่ล่า การตกจากที่สูง หรือการเผชิญหน้าศัตรู เพื่อฝึกซ้อมให้คุณเอาตัวรอด ย้อนกลับไปยุคดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษเราอาจจะฝันว่าหนีเสือเขี้ยวดาบ เพื่อที่ว่าตอนตื่น ถ้าเจอเสือจริง ๆ ร่างกายจะได้ตอบสนองทันทีโดยไม่คิด ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เราคงไม่ต้องหนีเสือแล้วใช่ไหมครับ แต่สมองมันอัปเดตไม่ทันโลกสมัยใหม่ครับ มันเลยตีความความเครียดในชีวิตประจำวัน เป็นภัยคุกคามแทน ความฝันเรื่องสอบตก ไปทำงานสายหรือฟันหลุด ก็คือเวอร์ชั่นอัปเกรดของการหนีเสือในยุคปัจจุบันนั่นเอง นอกจากจะใช้ซ้อมหนีภัยแล้ว ห้องจำลองนี้ยังทำหน้าที่เป็นนักจิตบำบัดส่วนตัวด้วย ในช่วงฝัน สารเคมีแห่งความเครียดในสมองจะลดต่ำลงทำให้เราสามารถรื้อฟื้นความทรงจำที่เจ็บปวด หรือน่าอับอายขึ้นมาประมวลผลใหม่ ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เหมือนกับการแกะแผลเพื่อล้างทำความสะอาด แม้จะเจ็บในฝัน แต่ตื่นมาใจคุณจะเบาลง ดังนั้นฝันร้ายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นคู่ซ้อมที่โหดหิน เพื่อให้คุณกล้าพอที่จะรับมือกับโลกความจริง เราได้เห็นทั้งระบบล็อกร่างกาย ระบบจัดการข้อมูล และระบบจำลองสถานการณ์กันไปแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญสุดท้ายที่น่ากลัวกว่าฝันร้ายก็คือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคืนนี้หรือคืนต่อๆไป คุณไม่ได้ฝันเลย เราเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของการสำรวจกะดึกแล้วนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า ในขณะที่คุณหลับ ร่างกายจะล็อกประตูแน่นหนา เพื่อให้สมองได้จัดเรียงความทรงจำและซ้อมรับมือกับภัยอันตรายในห้องจำลองเสมือนจริง แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดที่สุดคือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ได้ฝันเลย ลองจินตนาการถึงคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้งานหนักมาตลอดทั้งปี เปิดโปรแกรมซ้อนกันเป็นร้อยหน้าต่าง แต่คุณไม่เคยกด restart เลยสักครั้ง ผลลัพธ์คืออะไร เครื่องจะเริ่มอืด โปรแกรมจะเริ่มค้าง และสุดท้ายจอฟ้า Blue Screen ก็จะมาเยือน สมองของคุณก็ทำงานแบบนั้นเลย ถ้าคุณอดนอนหรือนอนไม่พอจนเข้าไม่ถึงช่วงฝัน ทีมงานกะดึกกลุ่มนี้จะประท้วงหยุดงานทันที ผลกระทบแรกคือ ขยะล้นโรงงาน ในระหว่างวัน สมองเราผลิตสารพิษที่เป็นของเสียจากการคิดออกมาตลอดเวลา ช่วงฝันคือช่วงที่ระบบท่อบำบัดน้ำเสียในสมองจะทำงานเต็มกำลัง เพื่อชล้างขยะพวกนี้ทิ้งไป ถ้าไม่ได้ฝัน ขยะพวกนี้จะตกค้างสะสมกลายเป็นตะกอนที่ทำร้ายเซลล์สมอง ซึ่งระยะยาวมันคือต้นเหตุของโรคความจำเสื่อม ผลกระทบที่สองคือ ระบบอารมณ์พัง จำห้องซ้อมหนีภัยในบทที่แล้วได้ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เข้าไปซ้อม ไม่ได้เข้าไปปลดปล่อยความเครียดในฝัน สารเคมีแห่งความกังวลจะคั่งค้างอยู่ในหัว คุณจะตื่นมาด้วยความรู้สึกหงุดหงิดง่าย ตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ ไม่ได้ และควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่แรมเต็มตลอดเวลา ดังนั้นความฝันจึงไม่ใช่แค่เรื่องจินตนาการเพ้อฝัน แต่มันคือกลไกความอยู่รอดที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างประณีต เพื่อให้แน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าคุณจะตื่นขึ้นมาเป็นคุณคนเดิม ที่ความจำแม่นยำ อารมณ์มั่นคง และพร้อมรับมือกับโลกความจริง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดเล็กๆไว้ครับ บางครั้งชีวิตจริงของเราอาจจะยุ่งเหยิงและหนักหนา แต่ธรรมชาติก็ได้มอบปุ่มรีเซ็ตที่วิเศษที่สุดมาให้เราแล้ว นั่นคือการนอนหลับ ดังนั้นอย่ารู้สึกผิดที่จะพักผ่อน และอนุญาตให้ตัวเองได้ฝันเถอะครับ เพราะในความฝันที่ดูไร้สาระ คือการดูแลรักษาตัวตนที่สำคัญที่สุดของคุณ แล้วคุณล่ะครับ ช่วงนี้ฝันเรื่องอะไรแปลกๆบ้างไหม หรือมีเรื่องรอบตัวเรื่องไหนที่คุณสงสัยว่ามันทำงานอย่างไงกันแน่ ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะไปตามหาคำตอบมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกแน่นอน สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังนอนหลับฝันดี และตื่นมาพร้อมกับสมองที่สดใสนะครับ เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ